อ่าสวัสดีครับนี่ผมวุฒิครับนี่ก็มาอัปเดตอ่าทุเรียนสวนโอนะฮะก็มีออกดอกอีกช่วงเมษาเนี่ยสามสิบเมษา ใช่ปะ เออสามสิบเมษา นี่ฮะก็พอดีเขาได้ แกะทุเรียนด้วยก็ผมลองชิมไปแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่เนื้อ หมดแล้วใช่ไหมอ่านี่ฮะ
เหลือไว้กินเองนะ
ก็มีต้นเนี้ยลองดูจะติดหรือเปล่า <laughs> ออกมาในช่วงนี้นะอันนี้ อาจจะอะไรเข้าไปสาหร่ายอ่ะ ดูมันออกไหม
อะไรไม่งั้นจะเอาจะเอาให้ใบออกไง
เออมันเลยออกดอกซะ <laughs> เนี่ยอัดสาหร่ายเข้าไปก็เลยออกดอกไปเลย แทนที่จะออกใบ <laughs> เพราะว่ามันโดนไอ้เพี้ยจักจั่นเข้าใช่ไหม
เออจะดึงใบมันออก
อ๋อดึงใบออกแล้วเพี้ยจักจั่นเข้าก็เลยเอาไม่อยู่แต่ตอนนี้มันก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้วนะ
เป็นบางต้น
นี่เป็นบางต้นนี่ฮะ
บางต้นมันก็ไม่เอา
อืมอันนี้
เพราะเพิ่งอากาศเพิ่งเย็นฝนเพิ่งลงเอ้ยแดดร้อนเมื่อไหร่วัน
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือแต่ง แต่งตลอดอีกมาทีไรแต่งทุกที
เออก็บีบให้มัน
บีบให้มันเป็นทรงอย่างนี้อยู่เพราะถ้าเราไม่แต่ง
ให้มันแตกใบอ่อนด้วยเพราะว่ามันเป็นก้านไม้ผลัดอยู่
อ๋อแต่งแล้วก็ต้นให้มันแตกใช่ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูนู่นฮะ ไอ้ต้นที่ ที่ออกลูกแล้วเพิ่งตัดไปแล้วก็มีอยู่ต้นนู้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวตัดหมดแล้ว
ตัดหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะตัด
อ๋อเดี๋ยวจะตัดเพราะมันแก่แล้ว
อืมแกหมดแล้วมัน หนำเหงือก
ขายไหม ไม่ใช่ไม่ขาย
ไม่ที่บริษัทเจ๊มีคนเอา
อ๋อมีคนเอาแล้ว
เพราะมันไม่เยอะลูกไม่ใหญ่ราคา
<laughs> ลูกไม่ใหญ่นะราคาสามร้อย <laughs> โลสามร้อย
ก็กินได้อะลูกไม่ใหญ่
เออเรากินเนื้ออยู่แล้วนี่ฮะนี่ เออแต่มันแก่ไปหมดแล้วแข็งปุ๊กปักไปแล้วนี่ตัดไปหมดแล้วนะต้นนี้ ก็เหลือลูกอย่างเงี้ยฮะที่ว่าเอาไว้กิน
ราคาย่อมเยาอ่ะ
<laughs> ราคาย่อมเยาเออ เนี่ยอ่าอันนี้เป็น มูซานคิง มูซานคิงแล้วก็มี ลูกใหญ่ที่ ที่ตัดลงมาแล้วใช่ไหมมันแก่ใช่ไหม อ๋อต้นโน้นนู่น นี่ฮะมันปีนี้มันออกไม่เยอะนะก็ เลยไม่ได้ขายจริงจังเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ต้นมันก็ป่วยอยู่ด้วยมีปัญหาอยู่ด้วย หัวรากก็ออกมาขนาดนี้แต่ยังป่วย นี่อันนี้ก็คือแก่แล้ว ปิงทำท่ามันจะหลุดเลย นี่ นี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดหมด
เดี๋ยวตัดหมดเลยใช่ไหมอ๋อ
โอ้ยมีดอกไว้เพื่อน
ไหน มีดอกอีกเหรอ
นู่นน่ะ
อ๋อเออออกดอกอยู่นู่นอีกดอกหนึ่ง
นี่นี่ชุดนึงกิ่ง
อืม เออนี่มะเขือพวงเล็กอีกเออมันออกทั้งปีนะ <laughs> อากาศปีนี้ แล้วก็ที่สาหร่ายด้วยใช่ไหมที่ว่าอัดเข้าไปนี่ก็พ่นเหมือนกันนะต้นนี้อ๋อ
อะไรกับ ยูเรีย
สาหร่ายยูเรียนี่โอ้นี่ก็ออก เนี่ยปลายกิ่งนี่ก็ออก
ก็อะไรมึงวะ
นี่ ลองดูนะเอาไว้ป่ะเนี่ยหรือว่าแล้วแต่
อันไหน
เนี่ยดอกชุดนี้
เอาไว้อะ
เอาไว้นะเผื่อมันได้
อยากรู้ว่ามันจะเป็น
อยากรู้มันจะติดไหมเราเรียนรู้ไปด้วยนี่ฮะ อ่า
กะจิตไอ้นี่เราหน่อยไอ้ไอ้มันมันเราอ่ะ
เอาพัดวัน อ่าลองเอาพัดวันเข้าไปหน่อยฮะ อันนี้ก็คือแต่งแล้วแล้วก็มันเป็นไม้ฝาดด้วย
เออแต่อันนี้เอากลับมาได้
เนี่ย เออเอากลับมาได้แล้วนี่ฮะ
หมอนหมอนทองก็เอากลับมาได้หมดทั้งแถว
อ๋อชุดนี้ก็กลับมาหมดแล้ว นี่ครับ
เออแต่
โล่งเลยนะโดนเพี้ยลงเพี้ยจักจั่นลงใช่ไหม
เออ
ที่มาตอนนั้นสวยๆนะแล้วก็แค่ไม่กี่วันเพราะเราไม่ได้พ่นยา อ่ามันก็เลยกลายไปว่า ไปเลย <laughs> แต่ตอนนี้ ถือว่าดึงกลับมาหมดแล้วแค่แค่เลี้ยงใบชุดนี้ให้มันแก่อย่างเดียว นี่ฮะ ปีหน้าเอาใหม่ <laughs> แต่ก็บาดเจ็บไปหลายต้นต้นใหญ่ๆนี่เราเหลือกี่ต้นเนี่ยเจ็ดต้นนะ
ที่ตายอ่ะ
เออ
เออตาย
เจ็ดต้นเนี่ยฮะเนี่ยโซนนี้ทั้งโซนเลย
ตัวโซนน้ำขัง
โซนน้ำขังนี่ไปหมดเลยแต่แต่
เนี่ยรถสิบล้อวิ่งดินอยู่
แต่ต้นนี้ไม่ตายนะ
เออตัวนี้แม่ก็กลับมาทำไง
เออต้นนี้ตัดยอดก่อนใช่ไหม
เออเอาแบบ
เลย
เนี่ย
อืม
ให้มันหยุดคายน้ำ
อ๋อทำให้มันคลายน้ำคือตัดกิ่งตัด
เออ
ยอดแล้วให้มันแตกใหม่มาก็เหมือนเราทำเสาไว้นะฮะก็เลยฟื้น นี่ก็เลยฟื้นมา แล้วก็จะมีหมอนจุดนู้นแล้วมีต้นนู้นอาการเดี๋ยวต้องดูเนาะยังมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่
อืม
เดี๋ยวลองเอาตัวเชื้อราเราไปพอกดูจะหายหรือเปล่า
เออวันนี้มันมีลูกอยู่ลูกมันก็เลยเอาลูก
อ๋อเอาไว้ก่อนใช่ไหมเออเอาไว้กินก่อน
นี่เอาลูกออกแล้วเนี่ยก็จัดการ
อ๋อจะตัดแล้วใช่ไหม <laughs> ไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวลองดูกันก่อน เผื่อมันจะรอดนะมูซันคิงนี่ฮะ
มัน
อืม
โซนน้ำท่วมตรงนั้น
ตัวน้ำท่วมนะ อ่านี่ แล้วก็จะใส่อะไรหมอนนี่ยังไม่รู้
ยัง
เดี๋ยวดูก่อนพันภาษีแล้วก็ว่านไปพัน ดีๆทนๆหน่อย <laughs> นี่ฮะ
หมอนหมูซันชีมันไม่จมน้ำมันก็ทน
ถ้ามันถ้ามันไม่โดนน้ำใช่ไหม
เออมันทุเรียนอะไรมันไม่จมน้ำมันก็น่าจะได้อยู่นะ
อืมมันก็ทนหมดแล้วถ้าถ้าโดนน้ำยังไงก็ไม่รอด
เออแต่ไอ้ช่วงไอ้โซนหลังๆนี่มัน
<laughs> ตัวนี้มันก็โอเคนะแต่แค่มีตรงกลางแค่นั้นเอง
อัดปุ๋ยเยอะ
อ๋ออันนั้น
ต้นเล็ก
อันนั้นปุ๋ยเยอะต้นเล็กอ๋อ
ใส่ใส่ไทยปริมาณเท่าต้นใหญ่ไง
คือปกติตั้งแต่นี้ไปมันก็ไม่เป็นไรนะมันก็โอเคใช่ป่ะ
อืม
สภาพแต่มีแค่ชุดบนที่ว่าเนี่ยเวิร์กเนี้ยทั้งเวิร์กที่ว่า มันมันเป็น top นะ
เออมันเป็นน้ำท่วมไง
ใช่น้ำมันท่วมเนี่ยจะมีแค่กลุ่มนี้กลุ่มนี้
ขาดมันหก เจ็ดวันแปดวันทนไม่
อ๋อพอน้ำมันมาตรงนี้มันเกือบเสมอถนนเลยดิใช่ป่ะ
อืม
เพราะว่ามันมันระบายไม่ทันนะนะ
มันเป็นแอ่ง
เออมันเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้ก็เกือบเสมอเลยนี่ฮะ
แต่มันก็ขังไม่นานเนี่ยแต่มันก็ขัง
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวไปดูเนื้อยัง อ่าเดี๋ยวไปดูเนื้อหมูนะฮะที่เขาเก็บไว้ เท่าไหร่ต้องตัดไว้กี่ทีเนี่ยทิน
ไม่กิน
ตัด
ดูอะไร
งูเขียว เอองูเขียวเขายินเราปล่อยเขาไว้เถอะ เอออ่ะนี่ผมก็ได้มาเนี่ยโอเอามาให้ลองนะลูกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมไปทำรีวิวให้ ตอนตอนมันแก่นะเดี๋ยวไปแกะรีวิวอีกทีนึงอันนี้ก็เป็นตัวมูที่แก่แล้วนี่ฮะของเอ่อสวนโอแล้วก็นี่เนื้อ อันนี้เนื้อชุดที่ตัดไว้อาทิตย์ที่แล้วนี่ฮะเนื้อมู เนี่ยเม็ดก็จะออกอยู่ประมาณนี้เลยนี่ฮะมูซันคิง นี่นะกล้องผมมันไม่เหลืองนะอันนี้มันเหลืองอยู่ นี่ฮะ
จะแกะจะแกะใช่ไหม
อะ
จะดูอันนี้หรือจะแกะ
ดูนี่ก็ได้มั้ง
เออดูอันนี้แหละ
แล้วแต่เอออันนี้ฮะ
มีดมันเล็ก
เออโอ้มีมันเล็กใช่ไหมแกะยากนี่เนื้อเนื้อก็อยู่ประมาณนี้นะรสชาติผมลองชิมแล้วก็โอเคหวาน
เดี๋ยวบาดมือ
ก็คือหวานแล้วก็อาทิตย์หนึ่งไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีไม่มี
เออไม่มีกลิ่นแล้วไม่
ไม่ขมด้วย
มันยังไม่ติดขมตัวนี้ไม่ติดขมเพราะว่าตูดมันไม่แตกนะถือว่าโอเคเลย มันเก็บไว้ได้นานเหมือนกันตรงนี้ถามว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะแต่หล่นมาเฮ้ยไม่หล่นตัดมา
เออไม่ได้ ตัดตัดนั้นเนี่ย
อ๋อตัดแล้วนี่ฮะตัดแล้วก็เนี่ยเนี่ยลูกนี้ลูกเดียวกันใช่ไหมรุ่นเดียวกันนี่ฮะ
ลูกเดียวกัน
รุ่นเดียวกับตัวนี้ที่ตัดมาอาทิตย์หนึ่งใช่ป่ะ
อืมดอกมันออกยังไงก็ไม่รู้
อ่าแล้วก็เนี่ยมัน
เนี่ยมัน
ปิงนี้ยังไม่หลุดเลยแต่ว่าเสียงนี้ไปแล้ว
เออ
เสียงไปแล้วแล้วเนื้อออกมาก็เนี่ยประมาณนี้นี่ฮะถือว่าโอเคอยู่ แล้ว
ไม่กิน
มีกลิ่นไหมหอมไหมอ่า
ไม่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่
มันก็หอมนะ
มีดเล็ก
เอาได้ ไม่ยากหรอก
<laughs> บอกได้อีก
นี่น้องน้อง
อ๋ออ่ะโอ้จะจัดอ่ะลองรีวิวดู นี่ฮะ นี่ฮะตูดห้าแฉกนี่ฮะอ่า อันนี้เป็นมูซันคิง ของสวนโอนี่ฮะปีแรก อ่า ลองดูกันนะฮะดูเนื้อแล้วเดี๋ยวปีหน้าอ่าว่ากันใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่ก็เดี๋ยวค่อยเปิดขาย <laughs> เออ
มีขมเนี่ย ปีนี้ก็ขายแล้วขายหมดแล้ว
ปีนี้ขายหมดแล้วอ่าปีหน้าฟ้าใหม่ว่าใหม่ปีหน้าอาจสักสองร้อยลูกประมาณนั้นปีนี้ได้แค่ไม่กี่ลูก
สองร้อยลูกยังไม่ได้ทุนเลย
<laughs> ยังไม่ได้ทุนเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อเนี่ย
โหเหลืองดีไหม
เหลืองฮะนี่โอ้เนื้อเหลืองเนื้อเหนียวอันนี้อาทิตย์หนึ่งไม่ได้ป้ายน้ำยาไม่ได้นะปล่อยสุกธรรมชาติ
ไม่ได้ไม่ได้ไป สุดสุดสุดยอดอ่ะ
นี่ครับ
ที่แรกคิดว่าตัดอ่อนด้วยซ้ำ
อ๋อคิดว่าตัดอ่อน นี่นี่ฮะ โอ้โหไส้แห้งมากเหมือนกันนะใช้ได้เลย นี่ฮะเนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้เลย นี่เห็นไหมเนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้เลย
อืม ใช้ปุ๋ยอะไรมาบอกเลย
อ่าปุ๋ยอะไร <laughs> แต่ปุ๋ยอินทรีย์ดูฮะเนื้ออยู่อย่างนี้เลยเป็นเป็นเส้น
<laughs>
เขาจะขึ้นเส้นอย่างนี้เลยฮะถือว่าโอเคแห้งแห้งมากเลยอาทิตย์หนึ่งไส้ก็ถือว่า
เออ สุดยอดนะเก็บ
เออ
ขนส่งได้ไกลนะ
เออขนส่งได้ไกลแต่เปลือกอาจจะปีแรกนิดหน่อยเดี๋ยวปีหน้าอาจจะเปลือกบางกว่านี้เนาะ
เฮ้ยเห็น
ถือว่า
อันนี้ถือว่าไม่หนา
เห็นในเน็ต
ไม่หนาใช่ไหม
เห็นที่เน็ตกันเปลือกอย่างนี้เนี่ย
เหรอ <laughs> เปลือกนี้เหมือนกันใช่ไหมแต่เนื้อมันโอเคเนื้อมันเยอะนี่ฮะ
เออ
ชิมค่ะชิมชิม
อ่ะชิมเลยเอาจัดเลยโอ้จัดเลย
มาชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
เอา <laughs> เอาเจ้าของสวนลองเลย เดี๋ยวลองดู เนี่ยกลิ่นถือว่าโอเคกลิ่นก็
อย่างแรกคือเนื้อมันเยอะแน่นอน
เนื้อเยอะเพราะเม็ดเม็ดเม็ดมันเล็กเนี่ยเม็ดมันเล็กเนาะอ่าเม็ดลีบ
คุ้มนะถ้ามาซื้อ
อืม เหนียว
หวาน
คุ้ม หวาน
ไม่ขม
หวานไม่ขมเนี่ย แล้วก็มันเนาะถือว่าโอเคใช่
อืม
โอเค
แต่ซื้อกินก็คุ้ม
ซื้อกินลูกขนาดนี้ ก็ไม่ถึงมันโลได้ไหมโล ใช่ปะ
โลเก้า
โลเก้าก็ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทเนาะโลสี่ร้อยก็
อืม อืม
เนี่ยเก้าร้อยกว่าบาทถามว่าคุ้มเลย
แล้ว มันมีกี่ภูกันหนึ่งสองสาม
เนื้อเยอะนะ
สี่เออมันมีประมาณสี่ภู
สี่คูเก้าร้อยบาทเนี่ย เนี่ยดูเนื้ออืม หัวรีบเม็ดรีบประมาณนี้เลยอืม
อันนี้ไม่ใช่กรอบนอกนุ่มในนะรุ่นเนี้ยพันเนี้ยไม่ใช่
ใช่ใช่กินไม่ได้กินหมอไม่ได้ อืม อืม โอเคเลย ถือว่าผ่าน ปีหน้าเปิดจองได้ไม่ต้องกลัว
อืมเพราะคนที่ซื้อไปกินก็
เขาก็รีวิวมาใช่ไหมที่ที่เห็นน้องซื้อไปในในเฟซเนาะเขาก็รีวิวมาถือว่าโอเคอยู่อ่าเนื้อก็คือผ่าน
คุ้ม คุ้ม
เรื่อยๆก็คือประมาณนี้เนี่ย เส้นมันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้เลยนี่ฮะ
เราต้องย้ำว่ามันไม่มันไม่ใช่กรอบนุ่มในนะหมูเนี่ย
เฮ้ยมันไม่กินไม่ได้กินแบบหมอนไม่ได้เพราะมันต้องกินแบบ
ขอให้แม่เม็ดนึงเอาไปเลย
เป็นไงบ้างโอเคไหม <laughs> เจ้าของโอเคไหม <laughs> ปีนี้ผมกินอิ่มเลยนะฮะปีนี้ผมกินอิ่มเลยเพราะว่าทรงมันแบบคือเราไม่อยากไปขายทรงแบบยังไงป๊อกแป๊กใช่ไหมอยากขายทรงสวยๆ
เออ
อ่า
มันมีสวย
อย่างลูก ลูกไหนลูกนู้นอ่าเดี๋ยวมันจะมีมีลูก ที่ว่าจะไปไปเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนกับที่สวนใช่ไหม อ่าทรงเขาจะสวยหน่อยอ่าตรงนี้ ถือว่าโอเคนะฮะอ่า
เราทำไม่ดีก็ลูกใหญ่
อ่านี่ฮะอ่า
เนี่ย
คือขายจริงๆอยากขายลูกประมาณนี้แต่ว่ามันน้อยใช่ไหมปีนี้
ไม่มีเวลาทำ
ไม่มีเวลาทำเนี่ยลูกนี้ก็ประมาณกี่โลเนี่ยสี่เอ้ยสามโลฝ่าใช่ไหม
สาม
อืม
คือลูกใหญ่ได้โหถือว่าโอเคนะฮะ
กินคุ้มเอาง่าย
อ่าเนี่ยสามโลนะแลเหมือน คือแลเหมือนเปลือกหนาจริงแต่ว่าเนื้อทุกภูเลยเนี่ยเนาะเนื้อทุกภูเลย เนื้อแน่นมากเวลาแกะมาแล้วเนี่ยเนื้อแน่นมากนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยอ่า นี่นะฮะอ่ามูซังคิงของสวนโอ ทำได้ถือว่าทำได้นะปีหน้าถ้าทำไซส์นี้ได้นี่ถือว่าโอเคเลย นะ
มีปุ๋ยใส่เปล่า
<laughs> ปุ๋ยแพงปุ๋ยแพงตอนนี้ <laughs> ผมว่ากันไปนะ เราลองดูนะว่าทางออกจะอยู่ประมาณนี่
เนี่ย เล็กๆยังมี
เล็กๆยังมีเนื้อนี่ฮะอ่าภูนิดเดียว
โอ้คุ้มนะ
แต่ไส้แห้งมากเลยหูสุดยอดเลย นี่ฮะถือว่าคุ้มนะอันนี้ก็คือเนื้อล้วนๆเลยแทบไม่มีเม็ดเลยใช่ไหมอ่านี่ฮะก็ส่วนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะนี่ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวปีหน้าอ่ามาว่ากันใหม่ตรงนี้ก็ อาจจะขายในราคาก็คือตามที่เขาขายขายกันนะฮะไม่ได้อะไรมากมายตรงนี้
ไม่ได้ป้ายยานะ
แต่ถามว่าอร่อยนะไม่ได้ป้ายยาใช่ไหมรับ
ไม่ไปค่ะ
รับประกันได้
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติ นี่ธรรมชาติล้วนๆคือปีแรกได้กินทำมากันแบบ ห้าปีแล้ว <laughs> เจ้าของเสือบอกเหนื่อย เหนื่อยกับการลงทุนที่ว่าเนี่ย <laughs> มันไม่เหนื่อยอะไรนะเพราะว่าโอ้โห
ปุ๋ยแพงอีก
ปุ๋ยก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นนะแล้วก็ทั้ง สภาพอากาศด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง แต่ถ้ามันออกมาแล้วได้ประมาณนี้นี่ถือว่าตอบโจทย์เลยเป็นไงครับเท่าแก่เนี้ยโอเคไหม
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคครับ <laughs> นี่ฮะ อ่าดูเนื้อกันชัดๆอีกทีนี่ฮะ
อร่อย
ถือว่าโหเป็นเม็ดเป็นนี่คืออาทิตย์หนึ่งไม่ได้ป้ายอะไรเลยนี่ฮะ
ไม่ขมอ่ะ
คือดีดยังแบบบุกๆไปแล้วอ่ะถ้าเป็นแบบเอ่อ ถ้าเป็นทุเรียนนั่นหน่อยก็จะเละเนาะจะปลาร้าแต่ถือว่าโอเคของเขาเนื้อไม่เละเนื้อแห้งตลอดเลยนี่ฮะ
มันเป็นพันธุ์มันเรื่อง
มันเป็นที่สายพันธุ์ของมันส่วนหนึ่งอ่า texture ของเขาก็นุ่มคือละมุนเส้นใยไม่มีอยู่อืมถือว่าใช้ได้อยู่
กินหมดอะคุ้ม
คุ้มบอกว่าคุ้มนะ <laughs> นี่อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะไงฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะปีหน้าอ่าเดี๋ยวมา ลองทำกันใหม่ถ้าให้มันได้ดีเนี่ยอาจจะ คือออนไลน์ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้ไม่ต้องกลัวนะขายออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์โอบอกไม่รู้จะไปขายไหน <laughs> มันไม่พอขายเอาจริงมันไม่พอขายฮะหมายความว่าของมันน้อยของมันน้อยแล้วถามว่าทำยากฝ่าหมอนเหมือนกันนะ ที่โอเห็นพูดอยู่ว่าเออหมอนยังแลดูง่ายฝ่า แต่มูนี่
ตอบสนองไวกว่า
เออมาตอบสนองไฟไวฝ่าและมูต้องแต่งกิ่งตลอดอะ คือถามว่ามาทุกทีแต่งตลอดเลยใช่ไหม ถ้าไม่แต่งอย่างที่ว่ามันมันจะเป็นยังไงเป็น
ก่อนก่อนก่อนเอาดอกอ่ะต้องมันจะไปแต่ง
อ๋อแค่ช่วงออกดอกอย่างเดียว พอหลังออกดอกก็ต้องแต่งตลอดไม่งั้นมันจะแซงกันใช่ไหมกิ่งมันจะแซงกัน มันจะไม่เป็นทรงอย่างเงี้ยเนี่ย
บ้างามมันมันงามแล้ว
บ้างามใช่ไหมเนี่ยเนี่ยถ้าแต่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นทรงอย่างนี้ เห็นไหมมันจะเป็นทรงแบบทุเรียนเอ่อหมอนทองมันจะเป็นทรงแบบเอ่อฉัดของมันขึ้นไปมันจะไม่มีกิ่งเอ่อขึ้น แบบฝาชีอะฮะถ้าเราไม่แต่งมันจะแย่งเหมือนมันแข่งแข่งยอดนะ มันจะเป็นกิ่งที่แข่งยอดใช่ไหม
ก็เห็นเพื่อนๆบอกว่ามันต้องเอา กิ่งที่เราคิดเอาไว้ลูก
เออ
ประมาณนั้น
อืมนี่ฮะ ถือว่าโอเคเลยฮะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ